สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับรายการวันละตอนสอนรวยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการแบ่งปันกับเพื่อนๆไปถึงหัวข้อ Active Income กับ Passive Income นะครับว่ามันคืออะไร แล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ก็มีเพื่อนๆหลายคนครับให้ความสนใจ แล้วก็ถามกันเข้ามาว่าถ้าหากว่าเราอยากจะสร้างรายได้แบบ Passive Income เนี่ยนะครับมันสามารถทำยังไงได้บ้าง วันนี้ผมก็เลยนำเอาหัวข้อนี้ครับ มาร่วมกันแบ่งปันกับเพื่อนๆนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วการสร้างรายได้แบบ Passive Income นั้นนะครับ มีด้วยกันหลากหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เพื่อนๆมาลองดูครับว่าเพื่อนๆเหมาะกับอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือการลงทุนในกองทุนรวมซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมบอกได้เลยครับว่าเหมาะอย่างมากสำหรับมือใหม่ และก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ด้วยนะฮะ ซึ่งการลงทุนในรูปแบบของกองทุนรวมนะครับ สามารถที่จะสร้าง passive income ให้กับเราได้นะฮะ อย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็เหมาะสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นการลงทุนที่มีมืออาชีพ คอยดูแลและคอยบริหารจัดการพอร์ตกองทุนของเรา หรือที่เราเรียกว่าเป็นผู้จัดการกองทุนนั่นเองนะครับ ซึ่ง การ ลงทุนในกองทุนรวมนะครับ เพื่อนๆ อย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องทำการประเมินความเสี่ยงก่อนนะครับ ว่าเรารับความเสี่ยงเนี่ยอยู่ที่ระดับไหน แล้วก็ระยะเวลาในการลงทุนของเพื่อนๆนะครับ ยาวนานขนาดไหนนะครับแล้วเราจึงจะไปเลือกลงทุนนะ ซึ่งการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยก็ยังมีแบ่งออกมา ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดเงิน กองทุนรวมตราสารหนี้ หรือว่ากองทุนรวมผสม หรือแม้กระทั่งลงทุนในหุ้น ซึ่งกองทุนรวมหุ้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ยังมีการแบ่งออกมาเป็นกองทุนรวมในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ เพื่อนๆก็จะได้มาจากส่วนต่างของการขายหน่วยลงทุน แล้วก็เป็นเงินปันผลนะกองทุนรวมนะเหมาะมากนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับสนใจ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยแบ่งปันเอาไว้แล้วนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเลือกกองทุนรวม หรือแม้กระทั่งการเปิดบัญชีกองทุนรวมทำยังไงนะสามารถย้อนกลับไปดูได้ครับต่อมาข้อที่สองครับก็คือลงทุนในหุ้น การลงทุนในหุ้นนั้นมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูงมาก และก็ยังมีโอกาสนะฮะทำกำไรให้กับเราได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะ และก็อีกอย่างหนึ่งการลงทุนในหุ้นมีสภาพคล่องที่สูงกว่าการลงทุนในกองทุนรวมครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะซื้อขายได้ทุกวัน โดยผลตอบแทนของหุ้นนั้นจะอยู่ในรูปแบบของเงินปันผลและ หรือส่วนต่างกำไรของการขายหุ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมีภาพลักษณ์เกี่ยวกับหุ้นเนี่ยที่เรียกว่าไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะดังนั้นผมอยากจะให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนแบบนี้ครับจากการเล่นหุ้นมาเป็นการลงทุนในหุ้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเพื่อนๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับและการลงทุนในหุ้นนั้นสามารถทำได้ง่ายมากๆเพียงแค่เพื่อนๆไปเปิดพอร์ตการลงทุนกับบริษัทหลักทรัพย์ครับ แต่การลงทุนในหุ้นอันนี้ผมต้องขอเตือนก่อนนะว่าการลงทุนในหุ้นนะครับจำเป็นที่จะต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์แล้วอยู่ๆโดดเข้าไปลงทุนในหุ้นเลยอันนี้เสี่ยงมากเลยนะครับดังนั้นก่อนที่จะลงทุนในหุ้นจำเป็นที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนนะครับต่อมาข้อที่สามครับก็คืออสังหาริมทรัพย์การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยให้เช่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในปัจจุบันแต่ มันต้องใช้เงินทุนที่สูงพอสมควรนะครับเพื่อให้เรานั้นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์และได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นค่าเช่าโดยอสังหาริมทรัพย์ที่คนนิยมปล่อยเช่าในปัจจุบันก็คือคอนโดบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮมนะฮะโดยมีการปล่อยเช่าทั้งรายเดือนรายปีหรือรายวันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเงินลงทุนที่ไม่มากแล้วก็ไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความชำนาญในด้านอสังหาริมทรัพย์เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกนะฮะลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เป็นรูปแบบการลงทุนอย่างหนึ่งที่คล้ายกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์แล้วทำการปล่อยให้เช่านะฮะโดยกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ก็คือจะทำการระดมเงินจากนักลงทุนแล้วนำเงินนี้ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าและมุ่งเน้นให้ผลตอบแทนสม่ำเสมออีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งผลตอบแทนหรือรายได้ที่เราได้รับนั้นก็จะจ่ายกลับมาเป็นเงินปันผลให้กับเพื่อนๆครับต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือค่าลิขสิทธิ์เป็นวิธีการลงทุนด้วยทรัพย์สินทางปัญญาและความสามารถของเพื่อนๆครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความสามารถมีทักษะสามารถที่จะเปลี่ยนความสามารถเหล่านั้นให้กลายเป็น passive income ได้ครับอย่างเช่นการเขียนนิยายการทำซาวเพลงหรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปขายในเว็บไซต์ออนไลน์นะฮะต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะสร้างผลงานให้กับเพื่อนๆได้แล้วก็จะมีเรียกว่ารายได้จากยอดดาวน์โหลดนะฮะของผลงานของเพื่อนๆแบบนั้นอีกด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถสร้างรายได้แบบ passive income ให้กับเพื่อนๆได้ ต่อมาข้อที่ ห้า ครับ ก็คือรูปแบบการลงทุนอื่นๆนะฮะ นอกเหนือจากการลงทุนที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะ ยังมีรูปแบบการลงทุนอื่นๆตามความถนัดตามความชอบของแต่ละคนอีกด้วยนะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะสร้างเว็บไซต์ บางคนอาจจะชอบขายของออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ การทำธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะ สิ่งเหล่านี้ล้วนสามารถสร้างรายได้แบบ passive income ให้กับเพื่อนๆได้นะฮะ ดังนั้นนี่ก็เป็น ห้า วิธีที่เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้แบบ passive income ได้ เดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง นะครับ ก็คือในรูปแบบของกองทุนรวม สอง ก็คือในรูปแบบของหุ้น สาม ในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์ สี่ ในรูปแบบของค่าลิขสิทธิ์ และข้อที่ ห้า ก็คือการลงทุนในรูปแบบอื่นๆนะครับ เช่นขายของออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายธุรกิจแฟรนไชส์เหล่านี้นะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็มาแบ่งปันนะสำหรับการสร้างรายได้แบบ passive income นะให้กับเพื่อนๆกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อย หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และก็เพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วถ้าหากว่ามีคอมเมนต์สามารถที่จะเสนอแนะเข้ามาได้ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน และก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ